ตัวนี้ตัวดำนะครับ
ตัว
และตัวนี้นะก็เป็นตัวอะไรเนี่ยตัวลายเดี๋ยว ออกไปเดี๋ยวพ่อหานั่นก่อน ขอให้ภูมิ
อะไรนะครับ อันนี้เป็นคลิปยาวอันนี้ภาพอะไรครับ
ภาพคน มาดูตัวนี้ ตัวนี้เหมือนตัวสามสี ตัวนี้ก็ตัวสามสีเหมือนแม่มันนะครับอันนี้เหมือนพ่อมันอันนี้เหมือนแม่มัน นี
อันนี้เป็นแม่นะครับขณะนี้มันจะซี่กันนะครับดูนะครับเดี๋ยว
่ เฮ้ย อย่าทำมันนอนอยู่ไว้
ดูนะครับมันจะทำอะไรกัน
เดี๋ยวอย่าทุเรศดิภูมิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นะครับขณะนี้พี่แอร์ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ก็ทำถ่ายหน้ากูดีๆหน่อยมึงก็หันมาแล้วถ่ายหน้ากูดีๆไม่เป็น
ตัวนี้ตัวลูกหมูครับ ของเสียภูมิครับเสียแอร์นี่ไปตบเขาตีเขา
นี่เสียแอร์มีสองตัวสี สามสีตัวสามสี
สวยไหมครับดูฮะ
อันนี้ของเสียภูมิมีแต่ตัวดำๆเลยดู โอ้
เดี๋ยวเอานาอันจะถ่ายให้เอ็ม
น่ารักเหมือนกันเนาะ
สวัสดีนะครับ
มันกัดมือครับมันกัดมือ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายไปพร้อมแมว